เอาละฮะทุกคนสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงตัวละครใหม่ที่ใกล้จะมาแล้ว เพราะว่าผมลงคลิปช้าไปนะ ที่ผมลงคลิปวันนี้เดี๋ยวตู้จะเข้าต่อจากนี้ไม่กี่ชั่วโมงหรอก เพราะว่ามันมาวันที่ 30 แล้วก็เป็นวันของ Dokkan Special Day ก็คือคุณสามารถฟาร์มตั๋วแล้วเอาตั๋วไปเปิดได้ เพื่อลุ้นว่าจะได้แบบฟรีๆมาเลย ก็อย่าลืมไปเข้าเกมวันนี้ด้วยนะวันที่ 30 นะครับ เพราะถ้าไม่ได้เข้าไปเก็บ mission เนี่ย พอ mission หมดปุ๊บวันที่ 1 ปุ๊บมันหายไปเลย มันจะเป็นแค่วันวันเดียวเวลาที่ตู้ใหม่เข้าแล้วเราสามารถแบบไปเก็บ mission เอาตั๋วมาเปิดกาชาเบบี้ได้ ซึ่งใช่ครับตัวใหม่คือ L <laughs> ไม่ใช่ Lr Dokkanfest นะครับเบบี้มาตั้งแต่ร่าง1เลยนะ Super Baby 1แล้วก็สามารถแปลงเป็นร่าง 2 ได้ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ร่าง 2 แต่ว่าสามารถกด Active ของร่าง 2 อีกทีนึงเพื่อกลายเป็นร่างลิงยักษ์ได้ด้วย ก็ถือว่ามาทีนี่มาหมดทุกร่างเลยนะ เอาเรื่องมาก ไม่เชิงทุกร่างเลย มันไม่ได้แบบมาตั้งแต่ร่างเบบี้กระจิกเล็กน้อยอะไรขนาดนั้น มันมาเป็น Super Baby 1นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูว่ามันมีความสามารถอะไรทำนองไหนบ้างนะครับ ผมคิดว่าผมคงจะเปิดร่วมสนุกอยู่มั้ง เพราะว่าโอ้โห มันเป็นเวลา 10 ปีกว่านะที่เบบี้ไม่มี Dokkanfest เลย แล้ววันนี้มันมาแล้วนะฮะ คือเบบี้มันมีร่าง LR แต่ว่าอันนั้นคือเราไม่นับเป็น Dokkanfest ไง ถ้าพูดถึงแค่ว่าเบบี้ Dokkanfest อ่ะนี่คือตัวแรกของเกม ทั้งที่ว่าเกมเปิดมา 10 ปีกว่าแล้วนะฮะ เดี๋ยวต้นปีหน้าก็11 ปีแล้วด้วย ไอ้เหี้ยมาสักทีหนึ่ง ซึ่งผมก็ยังไม่ได้อ่านความสามารถอะไรมาก่อนนะ เป็นตัวเหรียญแดงเนี่ยมีข้างตู้เป็นทั้งโดนสิงล่าง ซึ่งชื่อก็จะไม่ซ้ำกันกับพวกทั้ง GT เป็นร่างเวอร์ชั่นโดนสิงนั่นแหละนะ จริงๆนี่ทำลูกทีมได้เยอะไอ้นะทีมเบบี้ถ้าเกิดว่าเขาจะทำอ่ะ ก็แค่เอาพวกแบบโกเทนทั้งโกฮังที่โดนสิงมาเป็นลูกทีมแค่เนี้ยจบเลย <laughs> แล้วก็ทำให้มันเก่งๆ ให้มันเก่งแบบมากๆ ก็จะได้เป็นทีมเบบี้ทีมหนึ่งแหละ มาลองส่องดูว่ามีความสามารถอะไร อย่างแรกคือผู้นำเนี่ยนำทีมสิงล่างนะครับ Forest Body and Mind แล้วก็ Battle of Fate 200% นำอีก 170% นะเพิ่มเติม แล้วก็นำให้กับ 3 cat ย่อยก็คือ Terrify Conqueror Final Trump Card แล้วก็ GT Boss อีก 50% อย่างนั้นอ่ะ มันผู้นำมันดีป่ะวะ น่าจะนำให้กับ มันนำให้กับโอเมก้าเชลลอนได้ปะโอเมก้ามันติด Battle of Fate แต่ว่าผมจำไม่ได้แหละ ก็ถ้าโอเมก้าติด Battle of Fate ก็คือเอาโอเมก้ามาแจมทีมนี้ได้ แต่เอาจริงๆนะ เอาเบบี้ไปแจมทีมโอเมก้าดีกว่า จบๆ <laughs> เอาจริงเอาเบบี้ไปแจมทีมโอเมก้าน่าจะดีกว่า ความสามารถร่างแรกเนาะ Super Baby 1เนี่ยก็มีน้อยมากเลย เอฟเฟกต์ตั้งต้น 250% ATK Defense มีโอกาสในการหลบ 70% มีการ์ด แล้วก็ support ให้กับ cat สิงร่างกายและจิตใจเนี่ย ATK บวก 50% และเมื่อโจมตีท่าไม้ตายบวก ATK Defense อีก 250 เนาะ แล้วก็ได้โอกาสหลบอีก 10% ทำงานแค่ครั้งเดียวตอนโจมตีไม้ตาย ก็คือจะกลายเป็นโอกาสหลบที่ 80% แต่ได้แค่รอบเดียว แล้วก็ต่อไปคือการแปลงร่างนะ เงื่อนไขก็คือ เข้า turn 5 ตั้งแต่เข้ามาภายใน turn ของตัวละครตัวนี้ หรือว่ามี 3 ตัวละครใน cat สิงร่างกายและจิตใจ หรือว่า GT Boss เนี่ยอยู่ในทีมเดียวกัน แล้วก็ตอนเข้า turn 3 เอาจริงก็คือแค่เข้า turn 3 ก็สามารถแปลงร่างได้แล้วถ้าเกิดว่า คุณเล่นในทีมพวก GT อะไรเงี้ย GT Boss ซึ่งก็ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นก็คือตัวนี้แปลงร่างตอน turn 3 อารมณ์มันน่าจะคล้ายกับพวก ไอ้นั่นอะโกคู2แปลงเป็นร่าง 3 สีม่วงตัวเก่า แล้วก็มาจินเบต้าเขียว ก็คือโผล่มาแค่ร่างต้นเป็นร่างแบบเปิด ประเดิมก่อน แล้วพอเข้า turn 2ที่มันวนกลับมาปุ๊บมันแปลงร่างเลยนะแปลงร่าง turn 3 ของเกมเนาะถ้าไม่ตายก็ ทำไมมันดูนิดน้อยจังว่าถ้าไม่ตายเพิ่ม ATK Defense 30% 1 turn มีแค่นี้มันเป็นร่างทางผ่านเอาผมว่านะ <laughs> มีหลบมีอะไรแล้วก็ sup ได้ก็โอเคแล้วแหละเนาะร่างต้นอย่างน้อยยัง support เพื่อนได้ ซึ่งนี้ก็คือร่างหลักของเราเนาะ Super Baby 2 เป็นเวอร์ชั่นแบบ ลิงยักษ์ด้วย ไม่ได้แบบ Super Baby ธรรมดา Super Baby ลิงยักษ์อีกแล้ว ในร่างนี้นะฮะ เหมือนว่าถ้าไม่ตายจะ stack ได้นะ 20% ถ้าไม่ตาย stack Revenge Final Flash แล้วก็เอฟเฟกตั้งต้นมาลองดูกันนะฮะ มีคีย์บวก3 ATK Defense 250 มีโอกาสในการหลบ 70% มีการติดการ์ดมาให้ อันนี้ดี แล้วก็ sup เหมือนเดิมเนาะ 60% แล้วก็มีการเปลี่ยนลูกแก้วด้วยแฮะ เปลี่ยนแบบสุ่มเนาะยกเว้นสีแดงให้เป็นสีแดงโอเค เปลี่ยนบอลให้ตัวเองได้ประมาณนั้น เมื่อโจมตีท่าไม้ตายก็บวกแยกอีก 250% แล้วก็โอกาสหลบอีก 20% แต่รอบเดียวเหมือนเดิม เท่ากับว่าหลังยิงคือ rate ในการหลบ 90% เลย เอาเรื่องมาก แต่หลังยิงนะ ย้ำนะ เล่นช่องหนึ่งก็จะไม่ได้หลบผิวขนาดนั้น เวลาโดนดักหน้าต้องยิงไปก่อน แล้วก็นี้คือหากว่าทั้งหมดใน turn เป็นตัวร้ายเนี่ยมี 2 ไม้ตายแล้วก็เบิ้ลไม้ตาย 100% โอเคแจ่มนะครับ 2 ไม้ตายนี่แจ่มมาก แล้วเงื่อนไขก็ไม่ได้ยากอะไร เพราะว่ามันต้องอยู่ในทีมตัวร้ายอยู่แล้ว โอเค อันนี้ดีมากเลยนะ ได้ทั้ง2ได้ทั้งเบิ้ลนะฮะ ซึ่งเบิ้ลก็ stack ให้มันเก่งขึ้นไปอีก ต่อมาคือหากว่า โอ้โห อันนี้ยากนะเนี่ย บังคับเป็น cat สิงร่างกายทั้งหมดเลยอะ ทั้งหมดใน turn เลยนะ ไม่ใช่แค่แบบต้องมีสิงร่างกายตัวอื่นตัวเดียวหรืออะไร ทั้งหมดใน turn เลยแฮะ จะได้โอกาสในการคีย์แล้วก็ลด damage อีก 30% โอ้โห อันนี้ผมว่ายังไม่ได้ดีขนาดนั้นอ่ะ มันสามารถจัดทั้ง turn ได้แหละ แต่ว่า ถ้าไปเล่นทีมพวกโอเมก้าคงทำไม่ได้อะสิงร่างกายมันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นปะวะ <laughs> มันทำมารอพวกร่างโดนสิงปะไอ้พวกโกฮังพวกอะไรอย่างเงี้ยโกฮังโกเทนทั้งติดยาเนี่ยร่างโดนสิงร่างอะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะตอนนี้มีแค่ข้างตู้เป็นทั้งไงแค่นั้นอะตัวที่เหลือก็คือไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาแทน น่าจะเล่นกับพวกจาเนมบ้าอย่างเงี้ยแทนอะถ้าจะทำ passive ตรงเนี้ยผมว่า ต่อมาคือตอนเก็บลูกแก้วเนาะ เมื่อเก็บลูกแก้ว3ลูกหรือมากกว่าหรือว่าเก็บ5ลูกหรือมากกว่า อันนี้คือบังคับแค่เก็บลูกแก้วแต่ถ้าเก็บลูกแก้วไม่ได้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเจอ super class แล้วเก็บลูกแก้ว ยังไงเก็บลูกแก้ว เมื่อเจอ super class enemy โอเคก็คือต้องเก็บลูกแก้วอยู่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอ super class enemy เนี่ยได้ ATK 120 แล้วก็ cri rate อีก30เพิ่มเติมตรงจุดนี้มันทำมาแยกกันเพื่อว่าต่อให้คุณไม่ได้เก็บ3ลูกอะถ้าคุณเจอตรงเนี้ยคุณก็ได้เหมือนกันนะแต่ถ้าคุณไม่ได้เจอ super class คุณก็ต้องเก็บ3ลูกให้ได้อยู่ดี ในสุดท้ายก็คือตรง5ลูกเนาะไอ้5ลูกนี้เปลี่ยนจาก super class เป็นประเภท Earth Based Fighter แทนเป็น cat นี้ ต้องเจอ cat นี้ก็จะยากขึ้นกว่าเวลาเจอ super class สิ่งที่ได้ก็คือ ATK 120 แล้วก็โอกาสคีอีก 30% ก็น่าจะตีคีได้ง่ายนะครับมันจะมีโอกาสคีที่แบบว่า 90% เลยแหละถ้าเกิดว่าคุณทำข้อนี้ได้แต่มันยากข้อที่ว่าต้องมี cat สิงร่างทั้งคืนอ่ะ แต่เอาจริงถ้าตัดข้อนี้ไป cri rate ก็ 60% อยู่ดีก็นับว่าเยอะนะ ไปอัพเบิลนำได้เลยอัพเบิลอัพหลบได้ดูจากทรงนะตีแรงนะครับจากทรงเนี่ยผมว่าตีแรงเพราะว่าบวกตอนเก็บลูกแก้วอีกบวกหลังยิง250เลยนะเยอะมากแล้วพอมัน stack ไปเรื่อยๆสเกลพลังตั้งต้นก็ยิ่งเยอะพอพลังตั้งต้นเยอะบวกตรงนี้แยกเข้าไปก็จะยิ่งหนักยิ่งหนักไปอีกมีเบิ้ลการันตีด้วยผมว่าโอเคในร่างนี้นะ มันเพียงแค่ว่าลด damage มันอาจจะดูน้อยๆอ่ะมันเหมือนเอามาเน้นหลบอ่ะผมว่า มันไม่เชิงเป็นตัวแท้งแบบเอาไว้ยืนรับสบายๆแต่ว่าออกเป็นแนวตัวทำ damage ที่ เน้นหลบมากกว่าอย่างน้อยมีหลบติดตัว 70% แล้ว turn แรกก็หลบ 90% ที่มันโจมตีเลยก็โอเค นะครับให้มองว่ามันไม่ใช่ตัวละครแท้งของทีมขนาดนั้น แต่ถ้าจะแท้งก็คงจะแท้งได้แหละกดวิสกดอะไรตอนที่มัน stack ไปเยอะแล้วแล้วก็มันเก่งหลังยิงอ่ะไม่ได้เป็นตัวเล่นช่องหนึ่งนะผมว่า ต่อไปคือเงื่อนไขในการแปลงเป็นร่างลิงยักษ์ คือยังไงแปลงร่างลิงยักษ์ก็คือ ใช้ได้ทันทีเมื่อเริ่ม turn ถัดไปเลยถือว่า easy เนาะอันนี้ ซึ่งในร่างลิงยักษ์นี่พี่แกทำอะไรได้เอ่ย นะครับถ้าไม้ตายนี่เพิ่ม damage 100% เนาะชั่วคราวนะครับเฉพาะแค่ตอนโหมดร่างลิงยักษ์ช่วงนั้น passive ก็มี ATK 300% โบนัสคีบวก1แล้วก็ตีติดคี 100% ด้วยโอเคนับว่า ใช้ได้อยู่ ก็อารมณ์เหมือนลิงยักษ์โกคู GT ฉลอง10ปีแหละผมว่านะตรงนี้ แล้วก็อันนี้เหมือนจะมี active ร่างลิงยักษ์อีกทีนึงโอ้โหมันมีหลายอย่างมากเลยวะความสามารถมันเยอะมาก ไอ้เหี้ยมีหลายร่างมีหลายแอนิเมชัน active นะ active ของร่างลิงยักษ์เงื่อนไขก็คือ ใช้ได้ ทันทีเมื่อเข้ามาใน turn เนาะตั้งแต่เข้ามาเป็นร่างริยะก็กดได้เลยซึ่งเป็นการทำ damage 100ไม่ใช่100 1,700% ชั่วคราว ไอ้เหี้ย Revenge Dead Ball Final ปาบอลเกงกิเวอร์ชัน dark นะอันนี้เวอร์ชันดำมืด <laughs> มันจะออกเป็นแนวทำ damage ที่ไม่ได้ถึกขนาดนั้น นะ ไม่ได้ถึกอะไรแต่ว่า ถ้าเรามองดีๆนะผมว่าตรงนี้แม่งเทพมากมี2ไม้ตาย เพราะว่าเกมนี้มันเล่นเป็นทีมไงคือการที่มันเอาตัวรอดอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับเพื่อนๆแต่ถ้ามัน2ไม้ตายให้เพื่อนเห็นได้ก็โอเคแล้ว2ไม้ตายมี stack อะไร ต้องรอดูว่าตอนเล่นจริงมันเจ๋งขนาดไหนแต่ผมโอเคกับ passive มากๆผมพอนึกภาพออกว่ามันเก่งยังไงอ่ะเอาจริงผมว่ามันเก่งมากอยู่ แค่ว่าเราต้องระวังเหมือนกันเพราะว่า ลด damage แค่30แล้วก็ทำยากด้วยแต่ตัดออกไปก็ยังมีโอกาสในการเอาตัวรอดได้อยู่นะฮะเพราะว่าหลังยิงก็บวกเปอร์เซ็นต์เยอะมากๆอยู่ดีมีการ์ดถาวรด้วย นะครับ ก็ต้องรอดูว่าประสิทธิภาพเล่นจริงกับทีมของมันน่ะทีม GT Boss หรือว่าทีมมันเองทีมปลาดุกอะไรเงี้ยมันได้ดีขนาดไหนอย่าลืมว่าปลาดุกมันซับลด damage ให้เพื่อนได้นะฮะก็คือทำให้เบบี้ถึกขึ้นไปอีกก็นั่นแหละครับขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วเดี๋ยวเจอกันในกาชาวันนี้นะน่าจะเข้าช่วงเที่ยงปะ ไม่เที่ยงก็ช่วงเช้าน่าจะช่วงเที่ยงเพราะว่า mission จะให้เราทำช่วงเช้าก่อนมั้งแล้วพอตู้เข้าก็คือเข้าเที่ยงปุ๊บเอาตั๋วของโดคัง Special Day ไปเปิดได้เลย คิดว่า อยากมีสักครั้งนะที่ สักรอบนึงนะที่ผมจะได้เปิดตัวใหม่จากตั๋วฟรีนะฮะเพราะว่าคนอื่นก็เห็นเปิดกันได้ทำไมเราจะเปิดไม่ได้บ้างนั่นแหละครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันกับคลิปเปิดกาชานะครับผมใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันไปละ บ๊ายบาย